สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพามาชม เม่นแคระจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ที่บ้านใหม่ของเราสุดยอดเลยจ้ะ เห็นตอนกลางวัน นี่นะจ๊ะ อากาศก็หนาวหนาวเย็นเย็นๆ เขาก็ดีจ้ะ เขาไม่หนี ยอมให้ถ่ายภาพเฉยเลย อะไรจะน่ารักขนาดนี้ นี่แหละจ้ะ อืม เพื่อนบ้านใหม่นะจ๊ะ เพื่อนบ้านใหม่ของเรา ลูกของเขาจะเป็นลูก เขาไม่กลัวคนด้วย สุดยอดเลยจ้ะ <laughs> เม่นแคระนะจ๊ะ เม่นแคระป่า เป็นชีวิตธรรมชาติจ้ะ ที่อาศัยอยู่ในสวนใหม่ของเรา น่ารักมากเลยจ้ะ ดูสิเขาออกหากิน พ่อแม่เขาอยู่ไหนไม่รู้ เอ้ย เม่นแคระจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นที่บ้านหลังเก่าเขาวิ่งหนีเลยจ้ะ ถ้าไม่วิ่งหนีเขาก็ขดตัวงอจ้ะ แต่อันนี้เขาไม่ทำ ก็ดีหน่อยจ้ะ ได้เห็นเขานานๆ ตอนอยู่เมืองไทยส้มรู้จักกับน้องคนหนึ่ง เธอซื้อมาจากสวนจตุจักร มาเป็นสัตว์เลี้ยงนะจ๊ะ ก็เอาไว้ในกล่องเวลาเธอไปเที่ยวไหนก็เอาไปด้วย ในช่วงนั้นเธอมาหาส้มที่เมืองไทยจ้ะ เธอก็เอามาด้วย เขาก็จับยากอยู่เหมือนกันจ้ะ ถ้าคนไม่รู้จักเขาจะผึ่ง เขาเรียกอะไรนะ ผึ่งคนเหรอจ๊ะ แต่ถ้าเขาคนจับเป็นเขาก็จะให้จับจ้ะ แต่ถ้าคนจับไม่เป็นเขาก็จะเอาขนของเขาก็จะตั้งขึ้นมาจ้ะ ขนของเขาก็เป็นหนามนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ โอ้ยไม่กลัวคนด้วย ทำไมน่ารักอย่างนี้นะ เพื่อนบ้านใหม่นี่ หากินเฉยเลยจ้ะ อืม ที่จริงตอนกลางวันเขาไม่ค่อยออกนะจ๊ะ เขาจะออกแต่ตอนกลางคืนจ้ะที่นี่ ที่ประเทศอังกฤษนะจ๊ะ ตอนอยู่บ้านเก่าส้มก็เวลาเดินไป เวลาเดินถนนใกล้ๆบ้านก็เห็นบางตัวถูกรถชนจ้ะ ถูกรถเหยียบแล้วก็เละตุ้มเป๊ะหมดเลย เลือดเต็มไปหมดก็น่าสงสารเขาจ้ะ แต่นี่ยังไม่เห็นตัวที่ถูกรถชนเลยจ้ะตั้งแต่มาอยู่นี่ ก็ดีหน่อยจ้ะ ถ้าเห็นตัวที่ถูกรถชนก็หัวใจสลายเลยจ้ะเพื่อนๆ ทำไงได้เขาเป็นสัตว์ป่า แล้วเขาชอบออกหากินตอนกลางคืน แล้วคนขับรถก็ไม่เห็นเขานะจ๊ะก็เหยียบเขา แล้วเวลาเขาเจออันตรายสัตว์แบบนี้เขาจะขดตัวจ้ะเขาจะไม่ไปไหน แต่ตัวนี้น่ารักสุดๆเลยจ้ะ โอ้ยอยู่ที่นี่นานๆนะจะได้ถ่าย ถ่ายภาพให้เพื่อนๆได้ชมจ้า จ้ะ โอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูอะไรขนาดนี้ ดูสิชม <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ เข้าไปดูใกล้ๆจ้ะเออคาดว่าเขาคงจะไม่หนี จ้ะ อืม เขาไม่สบายหรือเปล่านะ ดูสิ ไม่สบายหรือเปล่าลูก หืม เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งจ้า นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะจ้า นี่จ้ะ เขาขด กลัวว่าเขาจะไม่สบายนะจ้ะเพื่อนๆ น่าสงสารจัง น่าสงสารจังเลยจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้อาหารเขาจ้ะ รอนคิดว่าเขา เออหิวจ้ะก็เลยเอาอาหารแมว มาให้เขาลองชิมดู นี่จ้ะ อาหารแมว หิวไหม เขาก็ไม่กินจ้ะ Can you get the gloves?
Gloves?
เดี๋ยวส้มจะลองจับเขาขึ้นมาดูนะจ๊ะ ก็ใส่ถุงมือแล้วล่ะจ้ะ มาเลยจ้ะ จับเขาจับเขาขึ้นดูแล้ว ดูซิว่าเขาเป็นยังไง อาหารแมวก็อยู่ตรงนั้น เขาโอเค อุ้ย โทษโทษโทษ เป็นไงหืม เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆเขาก็จะ เขาก็จะงอตัวแบบนี้จ้ะเนี่ยจ้ะ เห็นเห็นแต่หน้านะจ๊ะเนี่ยจ้ะ นี่หน้าของเขา โอ้ยนี่หน้าของเขานะจ๊ะ อัน เม่นแคระ ป่าจ้ะนี่เป็นแบบนี้จ้ะ เวลาเขากลัวอะไรเขาก็จะ ทำตัวแบบนี้ขดแบบนี้จ้ะเห็นไหมจ๊ะ น่ารักจัง อุ้ย อุ้ยเขามีลูกเห็บด้วยล่ะจ้ะเห็บกัดเขานี่
Mm.
นี่อืม
Check on it. Mm.
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเห็บออกจ้ะ เดี๋ยวเห็บออกให้เขาสงสารเขาดูสิตัวเบ้อเร่อเลยจ้ะ เห็นไหมจ้ะนี่นี่จ้ะเห็บ อืม น่าสงสารจังเลยเห็บกัดละสิลูกอุ้ย โกยมาซิ่งนะ อืม โอเค เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอาเห็บออกให้เขาจ้ะ โอเค อุปกรณ์ที่จะฆ่าตัวเห็บก็มีไม้ขีดจ้ะเพื่อนๆไม้ขีดแล้วก็ cotton bud ใส่ใส่แอลกอฮอล์ใส่แอลกอฮอล์แล้วก็ ใช้ไม้เนี่ยจ้ะจะเผาไฟแล้วก็เอาจี้เขา จี้จี้ลูกเห็บให้ให้ตายจ้ะ เราจะไม่ดึงเขาออกนะจ๊ะถ้าดึงเขาออกแล้วจะเป็น จะทิ้งเอ่อแบคทีเรียไว้ในตัว ในตัวสัตว์นะจ๊ะแมวของเราก็เป็น เราก็ทำแบบนั้นนะจ๊ะเพื่อนๆทำแบบที่ส้มทำ นี่จ้ะเราก็ได้มาละ เดี๋ยวจัดการเลย
What do we do?
เดี๋ยว
Yeah.
ส้มก็จะฉีดไม้ไฟนะจ๊ะฉีด จุดไฟจ้ะ ไฟเผา ให้เขาร้อนนะจ๊ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็หาตัวเห็บเลยนะ ก็ใส่ถุงมือแล้วก็หาตัวเห็บเลยจ้ะแล้วก็ใช้ ใช้ไฟนี่เลยจ้ะจี้จี้ตัวเห็บเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยว เมื่อกี้นี่เห็นอยู่นะ
It's the other side.
อ๋อนี่จ้ะ ไม่ได้ถูกเขานะจ๊ะถูกตัวเห็บจ้ะ เอาใหม่จ้ะ ก็ ใหม่จ้ะให้มัน ถ้าเขาคิดว่าเขาตายแล้วก็เอาแอลกอฮอล์ใส่เลยจ้ะ แอลกอฮอล์จ้ะเพื่อนๆก็ใส่ไปเลย นี่ไงจ้ะก็คิดว่าเขาจะจะตายนะจ๊ะลูกเห็บ นี่แหละจ้ะเพื่อนๆวิธีเอาตัวเห็บออกจากสัตว์ที่ประเทศอังกฤษนะจ๊ะ ส้มทำแบบนี้ละจ้ะคือทำไม้ไม้ให้ร้อนๆแล้วก็เอาจี้เอาจี้ตัวเห็บนะจ๊ะนี่จ้ะแล้วก็ให้เขาตายตายแล้วก็เอาแอลแอลกอฮอล์ใส่จ้ะแล้วก็คาไว้แบบนั้น พอเขาตายแล้วสองสามวันเขาก็หลุดออกเองจ้ะ แต่ถ้าเราไปดึงเขาออก ก็จะทิ้งแบคทีเรียไว้ในปากในปากของเขามีแบคทีเรียนะจ๊ะก็จะทิ้งไว้ที่เออผิวหนังของสัตว์ สัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่า ก็จะทำให้เป็นแผลแล้วก็ติดเชื้อได้ง่ายจ้ะ ก็เลยทำแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะสำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีแล้วก็มีแต่ความสุขจ้ะ และส้มก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ โชคดีจ้า บ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า